365 เรื่อง 9 พฤษภา เมื่อโยบป่วย ภรรยาของเขาถามว่า ทำไมพี่ไม่แช่งสาปพระเจ้าที่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเสียล่ะ โยบตอบ อย่าพูดโง่ๆอย่างนั้นสิ พระเจ้าอวยพรพี่มามากมาย แล้วทำไมเราจะยอมรับความลำบากบ้างไม่ได้ ถึงแม้ว่าพระองค์จะฆ่าพี่ พี่ก็จะไม่สาปแช่งพระเจ้า เพื่อนของโยบ3คนคือ บิลดัด เอลีฟัส โซฟา มาเยี่ยมเขาหลายวันแรก พวกเขาไม่พูดอะไรเลย แต่ในที่สุดก็เริ่มบอกโยบว่าพวกเขาคิดอย่างไรในเรื่องที่โยบเจ็บป่วย พวกเขากล่าวหาว่าที่นายลำบากนี้เพราะว่านายทำผิดบาปหรือทำอะไรพระเจ้าไม่พอพระทัยเป็นแน่ นายอาจจะไปขโมยบางอย่างจากคนอื่นหรือกดขี่ข่มเหงคนยากจน หรืออาจจะยังอธิษฐานไม่มากพอ ความทุกข์ยากเหล่านี้ก็เพื่อลงโทษที่นายไม่เชื่อฟังพระเจ้ายังไงล่ะ ทุกวันเพื่อนๆของโยบจะนั่งกล่าวหาว่าโยบทำบาป ไม่จริง เราไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆ โยบคัดค้าน เราพยายามทำความดีและทำให้พระเจ้าพอพระทัยเสมอ เราคิดไม่ออกจริงๆว่าทำอะไรให้พระเจ้าไม่พอพระทัยที่พวกนายมาพูดแบบนี้ ไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นเลยสักนิดเลย นี่เหลือเพื่อนปลอบใจยามยาก ในที่สุดโยบก็ทนต่อความทุกข์ยากอันยาวนานนั้นต่อไปไม่ไหว และเริ่มบ่นว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมกับเขา เพื่อนๆของเขาจึงพูดว่านี่ไงล่ะ นายกำลังทำบาปบอกแล้วว่านายต้องทำอะไรผิดแน่ แล้วก็ยิ่งโต้เถียงกับโยบมากขึ้น